ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผย พรุ่งนี้ครบรอบหนึ่งปีคดีน้องชมพู่ ขอให้เชื่อมั่นตำรวจยังคงทำงาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยไม่นิ่งนอนใจ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ พรุ่งนี้ครบรอบหนึ่งปี ขอให้เชื่อมั่นตำรวจยังคงทำงานสอบพยานเพิ่มเติม เพื่อส่งสำนวนภายในเดือนนี้ พรุ่งนี้ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นวันที่ครบรอบหนึ่งปี ในคดีการเสียชีวิตปริศนาของเด็กน้อยวัยสามขวบ หรือน้องชมพู่เสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร อยู่ในสภาพเปลือย ซึ่งจนถึงขณะนี้ทางตำรวจยังคงไม่สามารถจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้ ล่าสุดทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ ยังคงทำงานตลอด อยากให้เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ เบื้องต้นชุดทำงานในพื้นที่ได้มีการเข้าสอบพยานเพิ่มเติม ซึ่งเป็นพยานกลุ่มเดิม แต่มีการสอบเพิ่มในประเด็นที่ยังไม่ครอบคลุม เพื่อจะเตรียมนำส่งสำนวนไปยังอัยการภายในเดือนนี้ นอกจากนี้ที่มีกระแสข่าวจะมีการเข้าจับกุมคนร้ายในคดีน้องชมพู่ในช่วงกลางเดือนนั้นไม่เป็นความจริง แต่ทางตำรวจได้มีการวางกรอบเวลาไว้ชัดเจน ยืนยันไม่มีการปล่อยให้คนผิดลอยนวล คดีน้องชมพู่ รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดี และประธานกรรมการ คณะอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่า เครื่องจับเท็จมีความจำเป็นในคดีน้องชมพู่ ซึ่งหากพนักงานสอบสวนมีการสอบปากคำและคำให้การไม่สอดคล้องตรงกับพยานหลักฐาน จึงจำเป็นต้องมีการใช้เครื่องจับเท็จมาช่วยคลี่คลายคดี อีกทั้งมีความสำคัญเนื่องจากเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคำให้การเป็นจริงหรือเท็จ ภายหลังจากการรวบรวมพยานหลักฐานพบว่ามีผู้ต้องสงสัย แล้วจึงนำแต่ละคนมาเข้ากระบวนการซักถาม สอบปากคำ เข้าเครื่องจับเท็จ โดยหลักซักถาม เพื่อให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะถามความจริง ถามวนไป ถามเวลา เมื่อสอบปากคำผ่านไป ก็จะวนกลับมาถามซ้ำในประเด็นเดิม ซึ่ง แม้ผู้ให้ปากคำจำรายละเอียดไม่ได้ แต่ต้องสามารถจำสาระสำคัญของประเด็นซักถามได้ สำหรับบุคคลจากคดีน้องชมพู่ที่ควรต้องใช้เครื่องจับเท็จ คือบุคคลที่เป็นผู้ต้องสงสัยตามข้อมูลการสืบสวน สอบสวน หรือหากไม่ใช่บุคคลต้องสงสัย ก็เป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับน้องชมพู่ หรืออยู่ในเหตุการณ์ในช่วงเวลาการหายตัวไป อีกทั้งอาจเป็นพยานปากที่ให้ความสำคัญต่อคดี พ่อแม่น้องชมพู่ ลุงพล ป้าแต๋น เป็นต้นเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อซักถามตามขั้นตอนซึ่งหากพยานปากรายใด ที่ปฏิเสธการเข้าเครื่องจับเท็จ หรือปฏิเสธให้ข้อมูลกับตำรวจ ถือว่ามีพิรุธ ทั้งนี้ข้อมูลจากการใช้เครื่องจับเท็จในคดี เป็นข้อมูลที่ศาลรับฟัง และอาศัยพยานหลักฐานอื่นประกอบ เพื่อให้ปราศจากข้อสงสัย คดีน้องชมพู่ กรณีพบรถมอเตอร์ไซค์ปริศนา ทะเบียน หนึ่ง กง สามศูนย์สี่ สกลนคร ซึ่งเป็นรถสีบรอนซ์ มีชายปริศนาใส่หมวกไอ้โม่ง ขี่ออกมาจากสวนไปยังตีนภูเขาภูเหล็กไฟ ในวันที่มีคนแอบลักลอบขึ้นเขา และทีมข่าวจึงได้ข้อมูลว่าในคืนวันเดียวกันที่มีคนแอบขึ้นเขา สี่ กุมภาพันธ์ หกสี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดสืบสวนที่ทำงานแกะรอยในพื้นที่ ได้เข้ามาตรวจสอบรถ และยืนยันตัวบุคคลแล้ว เนื่องจากพบว่ามีรถกระบะของยูทูบเบอร์สีดำที่ใช้ขับขึ้นเขาด้วยนั้น พรานชเวลอง นายพรานยอมรับว่ารถที่ปรากฏอยู่ในข่าวเป็นรถของตนเอง ซึ่งได้รับการติดต่อจากทีมงานของชายคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ โดยนัดหมายว่าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ จะให้พาเดินสำรวจเขา แต่ด้วยในวันที่ทนายตั้มเดินทางมาถึงก่อน คือวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ มีชายปริศนาคนดังกล่าว โทรมาช่วงประมาณ เก้านาฬิกา นัดเจอกัน สิบสามนาฬิกา เพื่อจะพาขึ้นไปสำรวจเขา และจะส่งคนมารับที่บ้าน แต่ตนเองปฏิเสธ เพราะต้องการจะเดินทางไปเอง เนื่องจากมีรถมอเตอร์ไซค์ส่วนตัว จากนั้นได้มีสายปริศนาโทรเข้ามาอีกครั้ง นัดหมายให้ออกไปเจอกันที่ตีนเขา บอกว่าขอเปลี่ยนเวลาเป็น สิบสองนาฬิกา ซึ่งตนเองก็ไม่ทราบว่าทำไมต้องเปลี่ยนเวลา แต่ด้วยมีการว่าจ้างและนัดหมายเอาไว้แล้ว ตนเองก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปจอดทิ้งไว้ที่บริเวณจุดดังกล่าวที่นักข่าวไปเจอ ส่วนเหตุผลหนึ่งที่วันนั้น มีทีมทนายตั้มเลือกที่จะให้ตนเองพาไปเดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟ เป็นเพราะว่าตนเองนั้นเป็นพรานป่าเพียงคนเดียวที่เห็นต่างจากพรานคนอื่น เพราะการให้สัมภาษณ์ของพรานคนอื่นมองว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้ เนื่องจากเป็นพื้นที่สูงชัน ประกอบกับเด็กเล็กไม่สามารถเดินไปไกลถึงขนาดนั้น แต่ตนเองในฐานะที่เคยเดินภูเหล็กไฟ บ่อยๆ เชื่อว่า เขาลูกนี้สามารถเดินลัดเลาะได้ สามารถเลี่ยงไปซ้ายหรือขวา ไปตามทางที่ไม่มีความลาดชันได้ ซึ่งตนเองก็พาไปพิสูจน์ว่าบนเขาภูเหล็กไฟมีเส้นเลี่ยงที่จะไม่ต้องขึ้นเขาทางชันได้หลายเส้นทาง เพียงแต่อาจจะใช้เวลามากพอสมควรเท่านั้น คดีน้องชมพู่ ทีมข่าวสอบถาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช มสว เปิดเผยว่า กรณียุงกัดศพ ปกติ ยุงจะตาม คนที่ยังมีชีวิตเนื่องจาก หนึ่ง กลิ่นของเหงื่อ สอง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากร่างกาย และ สาม ความอุ่นของร่างกาย ปัจจัย สาม อย่างนี้ทำให้ยุงเข้ามาตอม ซึ่งเมื่อยุงกัด ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาของร่างกาย เกิดรอย ตุ่ม ผื่นขึ้นได้ ส่วนศพ ยุงสามารถตอมได้ กัดได้ เมื่อร่างกายตายใหม่ๆ เนื่องจากร่างกายยังอุ่น กลิ่นเหงื่อยังมีบ้าง ถึงแม้ร่างกายจะไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่พบร่องรอยการกัด ตุ่ม ผื่น รอยแดง ส่วนหากตายนานแล้ว ยุงจะไม่เข้ามากัด เนื่องจากร่างกายเย็นแล้ว โดยเฉลี่ยร่างกายจะปรับอุณหภูมิ เย็นขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งองศาเซลเซียส จนกว่าอุณหภูมิร่างกายจะเท่ากับอุณหภูมิพื้นที่นั้นๆ หมอวีรศักดิ์ยังตั้งข้อสังเกตอีกประเด็นที่น่าสนใจว่า ที่ตัวศพไม่มีร่องรอยการกัดของมด ซึ่ง การตายในพื้นที่โล่งในป่าในที่สาธารณะแบบนี้ก็มักจะเห็นบ่อยๆว่าจะมีร่องรอยของมดกัด ซึ่งถึงแม้ร่างกายจะเสียชีวิตแล้ว จะสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นร่องรอยที่มดกัด ซึ่งมดจะต่างจากยุง ตรงที่มดจะกัดศพได้เมื่อเสียชีวิตแล้ว สภาพร่างกายของน้องชมพู่ท่อนบนได้แก่สะโพก มีรูบุบ แผ่นหลังพบรอยขีดข่วน ปาก รูจมูก หู มีหนอนชอนชัย กระจกตาดำทั้งสองข้าง แห้ง และเริ่มขุ่น ริมฝีปากเป็นสีม่วง มีสายสิญจน์พันที่ข้อมือขวา สภาพร่างกายของน้องชมพู่ท่อนล่างได้แก่ ขา มีสีเข้มทั้งสองข้าง เท้า ข้อเท้าพบรอยขีดข่วน และเท้าเป็นแผลพุพอง ส่วนกรณีคลิปเสียงที่สองของหมอปลาที่มีเนื้อหาตอนหนึ่งระบุถึงร่องรอยของยุงกัดที่ไม่พบในตัวของศพน้องชมพู่นั้น ซึ่งอาจจะชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้ตายบนเขา แต่ถูกนำไปทิ้งหลังตายแล้ว ซึ่งอาจจะถูกนำไปซ่อนไว้ในบ้านหรือในที่ลับ